สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่องปอนด์ บ้าน ยูทูป ครับ พบกันวันนี้ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องปอนด์ บ้าน ยูทูป ไว้ด้วยนะครับ ขึ้นคลิปใหม่ท่านจะได้รับข่าวสารทันท่วงทีและมีสาระ ดูช่องนี้มีความสุขนะครับ เพราะได้รับความจริงนะครับ และเป็นข้อมูลที่ถูกต้องนะครับ วันนี้ สี่ กุมภาพันธ์ หกสิบสี่ ครับ พรุ่งนี้ ห้า กุมภาพันธ์ หกสิบสี่ ตรวจสอบสิทธิ์เราชนะ เจ็ดพัน ใครจะได้หรือใครจะไม่ได้ ตรวจสอบวันที่ ห้า กุมภาพันธ์นะครับ ใครครับจะเป็นกลุ่มที่ตรวจสอบ ก็คือกลุ่มที่จะต้องตรวจสอบสิทธิ์ในวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ก็คือ กลุ่มที่ไม่ต้องลงทะเบียนรับสิทธิ์จำไว้นะครับ กลุ่มที่ไม่ต้องลงทะเบียนรับสิทธิ์ ใครบ้างที่ไม่ต้องลงทะเบียนรับสิทธิ์ ก็คือคนที่เคยใช้สิทธิ์คนละครึ่งมาก่อน เคยใช้สิทธิ์เราเที่ยวด้วยกันมาก่อน และมีแอปเป๋าตังมาก่อน กลุ่มนี้ กลุ่มนี้นี่เขาไม่ให้ลงทะเบียนที่เว็บไซต์เราชนะ ดอท คอม แต่เขาให้รอรับสิทธิ์เลย โดยทางรัฐบาลเนี่ยจะมีการคัดกรองว่าใครสมควรได้รับสิทธิ์เป็นไปตามกฎเกณฑ์ที่เขาตั้งไว้ ถ้าใครได้รับสิทธิ์ก็จะได้ เจ็ดพัน ต่อไป ถ้าใครไม่ได้รับสิทธิ์ก็ไม่ได้นะ ซึ่งอยากจะรู้ว่าใครได้รับสิทธิ์ไม่ได้รับสิทธิ์ก็ต้องตรวจสอบสิทธิ์ การตรวจสอบสิทธิ์จะตรวจสอบได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 เราชนะ ดอท คอม นะครับ หากใครเข้าไม่เป็นก็กดลิงก์ที่คำอธิบายใต้คลิปนี้ และกดลิงก์ที่คอมเมนต์แรกก็ได้นะครับ แต่ตอนนี้ยังกดไม่ได้นะครับ ต้องวันที่ห้าก่อนนะครับ วันนี้วันที่สี่ยังกดไม่ได้ ต้องวันที่ห้ากุมภาพันธ์จึงจะกดได้นะครับ กดแล้วก็ไปกดปุ่มตรวจสอบสิทธิ์ ก็ใส่ชื่อนามสกุลใส่เลขสิบสามหลัก ใส่วันเดือนปีเกิดก็กดตรวจสอบสิทธิ์ ถ้าท่านได้รับสิทธิ์เขาก็จะบอกว่าท่านได้รับสิทธิ์ แต่ถ้าท่านไม่ได้รับสิทธิ์เขาก็จะบอกว่าท่านไม่ได้รับสิทธิ์ และเขาจะบอกเหตุผลเพราะอะไรนะ ก็อย่าลืม ห้า กุมภาพันธ์ตรวจสอบสิทธิ์ ไม่ใช่วันที่ ห้า กุมภาพันธ์วันเดียวนะครับ เริ่มตรวจได้วันที่ ห้า กุมภาพันธ์ ท่านอยากจะตรวจวันไหนก็ได้นะครับ ในกลุ่มผู้เคยใช้สิทธิ์คนละครึ่ง ผู้เคยใช้สิทธิ์เราเที่ยวด้วยกัน มีแอปเป๋าตังมาก่อน อ่ากดเข้าตรวจที่เว็บไซต์เราชนะ ดอท คอม นะครับ อ้าว ใครที่ชมคลิปนี้อยู่นะ แล้วไปตรวจสอบสิทธิ์ ขออวยพรให้ได้ เจ็ดพัน กันทุกคน ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ดูคลิปจนจบ ขอให้โชคดีครับ สวัสดีครับ